วันนี้เรามาพบกับหัวรถจักรนะครับ ไปมาแล้วครับ รุ่นใหม่เลย เทาเขียวแล้วเทาเขียว สงสัยจะเป็นรถหัวรถจักรไฟฟ้าแน่เลย มาแล้ว รถ อี วี จริงด้วยครับ E รถไฟฟ้าจริงด้วยนะครับ โอ้สามารถลากคอนเทนเนอร์ได้ครับ ต่อหน้าเลยครับนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ รถไฟฟ้านะครับลาก หัวรถจักรรถไฟฟ้านะครับหัวรถจักรไฟฟ้านะครับลากคอนเทนเนอร์ได้โอ้ยาวมากครับ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่สถานีฉะเชิงเทรานะครับผมยืนอยู่บริเวณ ห่างจากสถานีประมาณสัก สามร้อยเมตรครับ โอ้กำลังดีนะครับโอ้โห ต้องศึกษานะครับว่า มีกำลังกี่แรงม้านะครับ เดี๋ยวกลับไปถามลูกชายก่อนนะครับ โอ้วันนี้แบบโชคดีมากเลยนะครับ ปกติจะเป็น Qsy หรือ ซี เอส อาร์ นะครับแต่วันนี้เป็นรถ E E อี วี นะครับไฟฟ้านะครับ จะเดินทางกันปลอดภัยนะครับ ขนส่งสินค้าอย่างปลอดภัยนะครับผมครับ